พบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะตอนนี้ก็
อ้อครับให้ผู้ที่แก่คายกุศลกับเพิ่นเลย ครับเพิ่น
บวงสรวงแล้วๆเนาะพี่น้อง
คายอ้อ
นะ
แล้วก็แพ้ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณพ่อปอฉลาดน้อยและพ่อสมบัติมากๆนะครับ
มาเบิ่งนะคะพี่น้อง แม่ค้าตำบักหุ่งเอาแซ่บๆเด้อแม่
ครับ ต่อไปเป็นพิธีสำคัญที่สุดในวันนี้นะครับนั่นก็คือพิธีคายอ้อขอเรียนเชิญศิลปินทุกท่าน
เฮียเทียมเบิด
ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินจากค่ายทุกค่ายครับต่อไปขอเรียนเชิญด้านหน้าจะเป็นการยกพิธีคายอ้อครับใครที่ร่วมพิธีนี้
โอ้ย ออริจิไปเลยแม่ ออริจิไปเลย
ให้เข้ามาตรงด้านหน้าเลยครับ
ให้เล็บหลุดไปเลยค่ะ
มาด้านหน้าเลยครับลุกขึ้นมาเลยครับ ใครที่ผ่านพิธีนี้เชื่อเลยว่าจากนี้ไปจะพบกับความรุ่งโรจน์ใครรักใครหลงใครชื่นชมเมตตาเอ็นดู เพราะว่าได้ครอบครูและคายอ้อแล้วนะครับจะเป็นพิธีใหญ่นะครับพิธีที่สำคัญที่สุดขอเชิญศิลปินคนเบื้องหน้าทุกคนครับนักร้อง
ฮะ ว่ามันไปอันนี้เต
ศิลปินทุกค่ายเพลงครับ
ไปถ่ายรูป
ขอเรียนเชิญครับด้านหน้าเลยนะมาจับต่อกันเป็นการยกคายอ้อยกบูชาแล้วดีเด่นดังและประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีแต่คนรักคนเมตตามหานิยมครับ
ไปแม่ถ่ายรูป
เป็นพิธีสำคัญนะครับของคนเบื้องหน้าเป็นพิธีสำคัญของศิลปินนักร้องนักแสดง คนวงการบันเทิงนะครับขอเรียนเชิญครับ ใครที่อยู่เบื้องหน้าเป็นคนจับไมค์เป็นคนร้องเพลงเป็นคนสาธารณะ ขอเชิญครับเราจะยกไข่อ้อบูชาครูพร้อมกันเรียนเชิญน้องเบลน้องออฟครับ เรียนเชิญคุณนกครับน้องอาอายกันลูกศิลปินทั้งหมดนะใครเป็นนักร้องอยากดัง มาเลยครับ
ตอนนี้ก็ทุกคนให้ตั้งใจ นะครับเพราะสิ่งที่เราทำวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มันเป็นมงคลเลิศล้ำ
โอ้ย <laughs>
คายอ้อใหญ่ของเรา ทุกคนได้มีโอกาสเห็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่เริ่มแสดงมา
มันได้หลายอันแท้
พ่อปู่ยังไม่ได้ยกคายอ้อใหญ่มาที่นี่ วันนี้เป็นวันแรกครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเรา จะได้ยกอ้อยอครูพร้อมๆกันเหมือนกับพวกเราได้ไปทำการแสดง ให้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมพุทโธอ้อ
โอมพุทโธอ้อ
โอมธรรมะอ้อ
โอมธรรมะอ้อ
โอมสังฆอ้อ
โอมสังฆอ้อ
อ้ออะอ้อ
อ้ออะอ้อ
อ้อน้อยอ้อใหญ่
อ้อน้อยอ้อใหญ่
อ้อดวงขอบเท่า
อ้อดวงขอบเท่า
30พญาอ้อ
30พญาอ้อ
มาช่วยพูดช่วยจา
มาช่วยพูดช่วยจา
นะมะพะทะ
นะมะพะทะ
โมกรุณา
โมกรุณา
พุทธาทา
พุทธาทา
พายินดี
พายินดี
นะเอ็นดู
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 โอมประโช
โอมประโช
มหาราชา
มหาราชัง
องค์พระนาง
องค์พระนาง
มหารติ
มหารติ
หิงคระ
หิงคระ
จันทระ
จันทระ
อุปวะเถยุง
อุปวะเถยุง
โสสห
โสสห
ติจัก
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 มานิมามา
มานิมามา
มานะมามา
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 องค์การพิทุนาถัง อุปนัง พรหมโนจริโท พิฆเนโต มหาเทโว อหังวันทามิ สัพพทา สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิการิยัง
สิทธิการยัง
ประสิทธิ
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 ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
โอ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงบรมครูพ่อปู่ฤาษี108ตน พ่อปู่เสียนพ่อแก่ก็ดีวันนี้ลูกหลานทุกคนทุกคนได้นอบน้อมสักการะบูชาครั้งใหญ่ ขอบารมีจิตอธิษฐานของลูกท่านใด อธิษฐานจิตคิดสิ่งใดขอให้บังเกิดผลสำเร็จในจิตของเขาคนนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกฝ่าฟันในการทำงานครั้งนี้ ให้เป็นผลสำเร็จ ให้เป็นผลสำเร็จ ให้เป็นผลสำเร็จนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ก็ข้าเถิด
สาธุ
เสร็จพิธีของพวกเราแล้วก็ตามอัธยาศัย
พันล้านเด้อใครออก
ต่อไปสัมภาษณ์
ขอเรียนเชิญนะครับนักแสดง หลักนะครับผู้กำกับบอสโจ คุณอุเทนที่แบ็คดอทครับยูทูบเบอร์และช่อง
หน้าเหลี่ยมเบิดแล้ว ลูกไป
ขอเรียนเชิญ
ข่อยฮู้บ่ได้มันพาท่องกันเราท่องบ่ได้
นะครับ
<laughs>
ข่อยเคยท่องข่อยท่องได้แต่อันที่บอสพาท่องนะ
ห่วย
นี่เด้นี่เด็ก
เออนั่นดิเลขถูก
ขอเรียนเชิญนะครับที่ backdrop นะฮะตั้งกล้อง
เออว่ะ เดี๋ยว
เปิดไมค์เช็คเสียงให้ได้ ดีพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าสู่ การ สัมภาษณ์นะครับแถลงข่าวในการออกเสียงนะครับ
ในรูปหลวงปู่ ไปแม่ไปเอาแม่
ยูทูบเบอร์ต่างๆช่องต่างๆจะเปิดไมค์เลยจ้ะ เดี๋ยวพี่ท็อปนับ5 4 3 2แล้วสตาร์ทไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ ครับ ไม่ใช่
<laughs>
ผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับ ที่ backdrop นะครับอันนี้
หิวข้าว
กล้องพร้อมแล้วครับ
อีหล่ากินข้าวปุ้นบ่แม่ไปกินมาว่างั้น
ขอบคุณ ไทยรัฐ นายเอนเตอร์เทนช่อง 9ช่อง 7 ช่อง มาเยอะมากโอ้โห
เออ
เยี่ยม
ก็เป็นเรื่อยได้บ่เนี่ย เนาะ เป็นพี่แปะ
ผู้ตาย
ที่แล้วนะคะพี่น้องว่างั้นเพิ่นเฮ็ดอิหยังก่อนนะ
นี่นะ อ๋อ
บูชา เมื่อกี้เป็น
ขอเรียกไมค์อมรินทร์เนาะ ออฟมาถืออันหนึ่งเบลอยู่ไหนเบลลูก เบลมาถือไมค์อมรินทร์อันหนึ่ง พวกสั้นๆจะไม่ถือเบลมาถืออันนี้ แล้วส่งไมค์กันนะ
อันนี้เพิ่นสิแถลงข่าวค่ะพี่น้อง
โอเคองอิงมาลูก ครับส่งไมค์กันนะ ศิลปินนักร้องนะครับที่มาร่วมงานก็มีส่วนที่จะ ทุกค่ายเลยนะฮะมายืนตรงนี้นะครับเป็นช่วงการเก็บภาพนะครับออกสื่อข่าวทาง เลยนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งกันก่อนนะจ๊ะโอเคทุก
ขอบ่ฮอด
คนจ๋า
แห้งเหียนน่ะแล้วเลยแกบ่มีไม้สาว
ทุกคนจ๋ามองกล้องนะจ๊ะมองภาพนิ่งนะจ๊ะอันนี้เป็นภาพนิ่งนะจ๊ะ Love you
ยิ่งหนูเนี่ยมองไม่เห็นเลยมองกล้องนะคะมองกล้องนะคะมองกล้องมองกล้องมองกล้องนะคะนี่โอ๊ยทำไมมันมืดคะ
โอเค กล้องนะครับกล้องหลักนะครับกล้องหลักนะโอเคทุกคนออกครับทุกผู้ไม่เกี่ยวข้องออกครับ มา ให้บอสโจถือไมค์ ไมค์นี่เหรอ เอาไมค์อมรินทร์เหรอเอาไมค์อมรินทร์อยู่ไหน ข้างหน้าหน่อยครับไทยรัฐช่อง 9อมรินทร์ วีจาก